สใช่ไหม
ห้ามลงคลิปเติมแก๊สน่าเกลียดเสียภาพลักษณ์หมด
ติดกัน
เออ ศิลปินเติมแก๊ส
ก็เติมน้ำมัน
ทำไมอ่ะ
เติมน้ำมัน
เติมเชื้อเพลิง
ไม่เป็นไรเลย
แวะปั๊มหนูพูดว่าแวะ
เติม
เติมเชื้อเพลิง
ปั๊ม
นั่นแหละแก๊สรถยนต์อ่ะ แล้วนี้พอเข้าไปใช่ไหมก็เลยเข้าไปจอดปุ๊บปุ๊บเขาเลยหมุนกระจกลง
การ์ดก็ได้อะ
พี่ขาเติมแก๊สหน่อยค่ะ เอาเต็มถังเหรอคะใช่ค่ะแก๊สอะไรคะแก๊สโซฮอล์91เหรอครับอ๋อไม่ใช่ค่ะ พี่ก๊าซ LPG ค่ะ อยู่นู่นครับน้อง มันร้านเดียวกันน่ะแต่ไม่เห็นไงเขาหน้าวีนมากเลยอ่ะแบบ
ทำเป็นตาโตใส่เขา ทำเป็นตาโตใส่เขา
อยู่นู่นครับน้องพี่ขอโทษ แหมก็มันแบบเขียนว่าแก๊สรถยนต์ใช่ไหมหนูก็เข้าไปไงแล้วไอ้ร้านแก๊สน่ะมันอยู่มุมทางนู้นน่ะ
ผัวมันก็คนละผัวแล้ว
ไม่พนักงานแก๊สเติมแก๊สรถยนต์กับเติมน้ำมันอ่ะคนละเกรดกัน
เออ
อ๋อเหรอ
อืมคนละรายได้กัน
น่าโกรธหนูจัง อ๋อเขาว่าหนูดูถูกเขา
ใช่ใช่
เออ
เขาบอกกูสาอัพหนีไปปั๊มน้ำมันแล้วเนี่ย
เออเดินข้ามมาสามก้าว
อืม
แล้วใครบอกให้มันหลบมุมอ่ะ
เออ
แหมแล้วก็ทำเป็นโกรธก็เจ้าเดียวกันแหละ
แล้วทำไมมันอยู่ในปั๊มเดียวกันอ่ะ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
มีเยอะแยะอุดรเยอะแยะ
ดีนะ
เราต้องอ้อมเลยนะ
มันอันตราย
ไม่แต่ปกติมันก็อยู่ในปั๊มเดียวกัน
ไปจอดซะตรงนั้นเลยต้องอ้อม
บางปั๊มอะ
ผ่านหน้าหลายคนเลย
มันไม่
มีหลังรถหลังรถที่น้ำเต็มเลยเด็ก
มันขับออกไปเลย มันแยกถังว่าแก๊ส
ไม่
อ้าวเติมแก๊สก็แถมน้ำ
มันเรียกลง
ใช่
ใช่ไหม
อุ้ยปั๊มนี้ได้ให้แค่ขวดเดียวเองขอนแก่นร้อยละขวด
เออใช่เราแสดงว่าเราโดนหลอกไปเติมที่จะได้ร้อยละขวด
เวลา
ยังขับไปเติมขอนแก่น
เออ คนขับไปขอนแก่น
เมื่อกี้ให้ขวดเดียวเองต้อง450
คนขับไปขอนแก่นน่ะ
ฮะถังละ 450เลยเหรอ
รถหนักเพราะน้ำนั่นแหละ
ถังใหญ่อย่างนั้นเลยเหรอ
เปล่าไม่ได้เติมนานแล้ว
ใช้เปลืองนะเนี่ย
เฮ้ยรถนี้ตั้ง600 700นะ
เหรอ
ยังใช้แก๊ส
พี่นิกใช้แก๊สใช่ไหมเห็นไหมพี่นิกก็ยังใช้แก๊สเลย
ใช้แก๊ส รถยุโรปไง
เออหนูก็รถญี่ปุ่น
บ้าเหรอ
หนูรถญี่ปุ่นเหรอใช่ใช่ฮอนด้า
ได้
ฮอนด้าที่มีขายแต่ในประเทศไทยเท่านั้นด้วยรุ่นเนี้ย
ใช่ถูกต้อง
เหรอ
ใช่
อ๋อดีแล้วของไทย
เมืองนอกไม่มีขายนะ เอาจริงๆเราไทยใช้ไทยเจริญ
เนี่ยเขาญี่ปุ่นหมดเนี่ย
เงินส่งกลับไปสำนักงานใหญ่
ใช้ครบปีเขาคนก็จำไม่ได้รุ่นอะไรลอยรอบกัน
เขาทำประกันแล้วก็ต้องใช้คุ้ม
เก็บปีละครั้งพอนะ
รวมๆกันแล้วก็ทำทีเดียว
ทำทีเดียวทำทีเดียว
รวมๆกันแล้วทีเดียว
ทิ้งรวมไมเคมไว้